ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สามสิบ เดือนกันยายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน มัทธิวบทที่ หก ข้อที่ สามสิบสี่ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้คงมีการกระวนกระวายสำหรับพรุ่งนี้เอง แต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้ว และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ยอห์นบทที่สิบข้อที่สิบได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักและฆ่าและทำลายเสีย เราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในยากอบบทที่สี่ข้อที่สิบสามถึงสิบห้าได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า นี่แน่ท่านที่พูดว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้เราจะเข้าไปในเมืองนี้เมืองนั้นและจะอยู่ที่นั่นปีหนึ่งและจะค้าขายได้กำไร แต่ว่าท่านไม่รู้เรื่องของพรุ่งนี้ ชีวิตของท่านเป็นเช่นใดเล่า ท่านก็เป็นเช่นหมอกที่ปรากฏอยู่เพียงชั่วครู่แล้วก็หายไปแทนที่จะพูดเช่นนั้นท่านทั้งหลายควรจะพูดว่าถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดเราจะมีชีวิตอยู่และจะกระทำสิ่งนี้หรือสิ่งนั้นอาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราสถิตอยู่กับเจ้าและคอยดูแลเจ้าเสมอ นี่เป็นคำสัญญานิรันดร์จากเราและเป็นความจริงที่สำคัญที่สุดของการมีตัวตนอยู่ของเจ้า เราอยู่เหนือกาลเวลาและสถานที่ดังนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะเราสถิตอยู่ณที่นั่นด้วยเมื่อเจ้าก้าวเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ เจ้าก็จะพบเรารอต้อนรับเราอยู่บนสวรรค์ ลูกเอ๋ย อนาคตของเจ้าอยู่ในมือของเรา และเราจะเปิดเผยมันให้แก่เจ้าวันต่อวันดังนั้นอย่าให้ใจของเจ้ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้เลย เราอยากให้เจ้าใช้ชีวิตในวันนี้อย่างเต็มที่เราอยากให้เจ้าเปิดรับทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามา และทำทุกสิ่งที่ทำได้ อย่าให้เรื่องของวันพรุ่งนี้มาทำให้ใจของเจ้าว้าวุ่นไป แต่จงวางใจฝากมอบอนาคตไว้กับเรา ทุกๆวันเป็นของขวัญอันยิ่งใหญ่จากเรา แต่มีน้อยคนนักที่จะรู้วิธีใช้ชีวิตให้อยู่ในขอบเขตของวันนี้ พวกเขาสิ้นเปลืองเรี่ยวแรงไปกับการกังวลถึงวันพรุ่งนี้ หรือไม่ก็มัวแต่นึกเสียดายถึงวันคืนที่ผ่านมาจนทำให้ไม่เหลือกำลังที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ลูกเอ๋ย เรากำลังสอนให้เจ้ามีใจจดจ่ออยู่ที่เรา เพราะนี่คือวิธีที่เจ้าจะรับเอาชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความบริบูรณ์ ซึ่งไหลล้นมาจากบัลลังก์แห่งพระคุณของเรา อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ แม้เส้นทางน่ากลัวเพียงใด ให้ไว้วางใจในพระองค์ ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ สันติสุขครอบครองในใจ เมื่อข้ามองไปที่พระองค์ สันติสุขครอบครองในใจ เมื่อข้ามองไป ที่พระองค์